คลิปชมสวน อี พี ที่สองของวันนี้นะครับ ส่วนนี้เป็นโซนแม่พันธุ์พ่อค้าก็ตอนนี้ก็คือพยายามลดน้ำน้อยลง ประคองเขาไว้นะครับเนื่องจากว่าหลังจาก หมดหนาวแล้วนะครับเราต้องเริ่มผ่า ตอนนี้ทำให้เขาลงหัว ด้วยการพยายามด้วยการงดน้ำนะครับแต่ว่าไม่ได้งดแบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือลดน้ำน้อยลง ให้เขาทิ้งใบให้เขาลงหัว ให้ระบบรากเขายังคงอยู่ ช่วงนี้ก็จะ ใบน้อยๆประมาณอย่างที่เห็นนะครับใบตกก็มี ตอนนี้สำหรับใครที่เลี้ยงบอนสีนะครับก็คือ แบบนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องซีเรียสนะครับเดี๋ยวบอนสีมัน เขามีหน้าของเขานะครับ ถ้าเราไม่ปล่อยเขายุบเลยในช่วงหน้า หน้าหนาวนะครับ เขาจะโตช้าเขาจะประคองตัวอยู่อย่างนั้นแล้วพอถึงเวลาเจริญเติบโต เขายังไม่ได้ยุบตัวนะครับ เขายังไม่ได้พักเขาก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เราต้องปล่อยให้เขาพักบ้างช่วงนี้พ่อค้าก็จะพยายาม รดน้ำน้อยหน่อยครับวันเว้นวัน แค่พรมพรมน้ำไว้สามนาทีต่อวัน ปกติถ้าเป็นหน้าร้อนก็ต้องสิบนาทีต่อวันและต้องรดทุกวันด้วย สังเกตดินครับก็แห้งๆมีความชุ่มชื้นนิดหน่อยจากการรดน้ำ ตอนนี้ก็คือจะปล่อยทั้งหมดนะครับปล่อยให้เขายุบทั้งหมด กระถางแปดนิ้วนี้ไม่ได้จำหน่ายมานานแล้ว โดยส่วนใหญ่ก็เป็นตั้งแม่ครับ ตั้งแม่ตอนนี้ก็ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับฝั่งนี้ แต่พ่อค้าเดินมาให้ดูกัน ฝั่งนี้เป็นตั้งแม่นะ ฝั่งนี้เป็นเลี้ยงไว้เพื่อขายนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งครับค่อยมาฟื้นฟูใหม่ ด้วยการเติมดินไล่เติมดินในกระถางที่เขายุบไปนะครับ เพราะว่ามีบอนสีมีไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนตอนแรกอัญญาบอนสีก็ว่าดีนะครับ แต่ว่าหลังๆมาดูดูแล้วนะครับไส้เดือน ไม่เหมาะสำหรับบอนสีเนื่องจากว่าเขามาแย่งกินใบก้ามปูจนหมดนะครับ แล้วก็เหลือดินแข็งๆเหนียวๆไว้ให้ ดังนั้นสำหรับการปลูกบอนสีแล้วการหาใบก้ามปูมาเพิ่มหรือมาเปลี่ยนค่อนข้างที่จะยากนิดนึง ดังนั้น ไม่ให้มีไส้เดือนในพื้นที่จะดีกว่า สังเกตได้ครับปลูกใหม่ๆ พอไส้เดือนมากินหมดปุ๊บเขาก็จะยุบลงตัวลงประมาณนี้นี่ครับใบก้ามปูบางส่วนที่เขาไม่ได้กิน ก็ยังคงอยู่ด้านบน เขาจะกินเยอะกว่า กิ้งกือเหตุผลที่ไส้เดือนไม่ดีนะครับ สำหรับการปลูกบอนสีคือเขามาแย่งอาหาร หรือมาแย่งกินใบก้ามปูของบอนสีเราครับอันที่เขามาแย่งกินใบก้ามปูนะครับ ใบก้ามปูก็จะยุบลงเหลือประมาณครึ่งกระถางแบบนี้ เราก็ต้องมาเติมใหม่หรือต้องเปลี่ยนกระถางเลยนะครับ ดังนั้นวิธีนี้ก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงสำหรับ ลูกค้าที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาก็จะ กลัวในสิ่งนี้นะครับคือกลัวที่ต้องมารื้อกระถางปลูกใหม่ นี่ก็เป็นบอนสีที่เพิ่งเอาออกมาจากตู้นะครับ พักเปิดตู้ทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งเดือนครับแล้วหลังออกนั้นหลังจากนั้นก็ออกมาไว้นอกตู้ ฟอร์มเขาก็จะมีต้นบางต้นนะครับที่ยุบไป ก็ไม่เป็นไรครับบางต้นยุบไปเขาหัวเขายังคงอยู่ เดี๋ยวเขาก็เกิดขึ้นมาใหม่ ปล่อยให้เขาได้พักบ้างนะครับ เดี๋ยวพอเขาฟื้นขึ้นมาเขาจะสวยในช่วงหน้าหน้าฝนหน้าร้อนหน้าร้อนนี่ถ้า รดน้ำได้เขาก็จะสวยเช่นกัน วันนี้อัญญาบอนสีพามาดู นี่ก็เป็นอีกชุดหนึ่งครับ กระถางหกนิ้ว ตัดจอมออก แล้วให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ ประมาณสองเดือนครับได้ประมาณนี้นะครับ สองเดือนเริ่มมีใบคุมกระถางเป็นบางกระถาง ไม่ได้งอกพร้อมกันทั้งหมด บางกระถางก็งอกขึ้นมาแล้วก็ยุบลงไป บางกระถางก็งอกสวย ประมาณนี้นะครับ สำหรับ กระถางหกนิ้วที่ เราทำการตัดจอมออกอีกประมาณสักหนึ่งเดือนครับเดือนที่สามน่าจะสวย แต่เดือนที่สองก็พอมีได้ต้นสวยๆบ้าง ประมาณสักสิบต้นนะครับ ทั้งหมด หลายร้อยต้นน่าจะได้ประมาณสักสิบต้นที่พอสวยๆ แต่สำหรับต้นสวยๆที่พ่อค้าจะมาแบ่งได้นะครับน่าจะประมาณต้นสองต้น คลิปนี้พ่อค้ามาอัปเดตแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ